ท่านผู้ชมครับกลับมาในช่วงนี้ Talk of the Town เดี๋ยวพาไปที่นี่ดีกว่า เทศบาลเมืองกำแพงเพชร
ค่ะ
มีที่มานะท่านผู้ชมว่าทำไมที่เนี่ยเขาถึงชื่อว่ากำแพงเพชรและมีหลักฐานของชื่อกำแพงเพชรมาให้ได้ดูด้วยเชื่อว่าหลายคนยังไม่รู้ยังไม่เคยเห็นนะ
อืม ค่ะ
เออตามที่ไปเลยฮะ Talk of the Town
ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับทิพย์และ Talk of the Town ในโครงการท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับนายกเล็ก โดยสมาคมเทศบาลนครและเมืองค่ะ วันนี้ที่พาคุณผู้ชมมาปักหมุดอยู่ที่เทศบาลเมืองกำแพงเพชรค่ะ แน่นอนว่าจะต้องมีเรื่องราวของเมืองกำแพงเพชรมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นจุใจเลย เพราะว่าเมืองนี้เนี่ยเขาเป็นเมืองประวัติศาสตร์มายาวนานกว่าแล้วค่ะคุณผู้ชม วันนี้คนที่พาทิพย์นำเที่ยวไม่ใช่ใครเลยค่ะ นั่นก็คือท่านนายกเล็กประจำเมืองนี้ค่ะท่านรอทิพย์อยู่แล้วไปพบกับท่านกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ทิพย์ก็อยู่กับท่านนายกเล็กเมืองกำแพงเพชรแล้วค่ะ ท่านนายกชัยวัฒน์สุภาพานิชค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาถึงเมืองกำแพงเพชรทั้งทีต้องรบกวนพี่วัด
ครับ
พาเที่ยวเมืองกำแพงเพชรกันหน่อยค่ะ
ในเขตเทศบาลเราเนี่ยเป็นมรดกโลกด้วยนะครับที่ขึ้นอันซีนไว้นะครับอยู่ในเขตเรา ไม่ว่าจะเป็นวัดพระแก้วที่อยู่ในเขตเลยนะครับของมรดกโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลหลักเมืองไม่ว่าจะเป็นริมแม่น้ำปิงของเรานะครับหลายๆจุดนะครับที่อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนแวะเข้ามาเที่ยวในจังหวัดกำแพงเพชรของเรานะครับในเขตเทศบาลที่เราดูแลอยู่
ถึงแล้วค่ะศาลหลักเมือง
พิวัฒน์จะพากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองที่มาจังหวัดกำแพงเพชรก็จะแวะมาที่นี่ก่อนก่อนที่จะไปตรวจราชการหรือจะมาต่างๆแล้วก็โดยประชาชนโดยทั่วไปก็จะมาที่นี่นะครับเพราะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดกำแพงเพชรเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ หลังจากนี้เราจะไปไหนกันต่อคะพี่วัด
จะพาไปอุทยานประวัติศาสตร์เราใช้พื้นที่เนี่ยอยู่ในในเขตของมรดกโลกด้วยนะครับเราจะเดินไปนิดเดียวครับไม่เกินร้อยเมตรเราก็ถึงแหล่งสำคัญของมรดกโลกแล้ว
ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ที่นี่ชื่อวัดอะไรคะ
อันนี้ในอยู่เขตของวัดพระแก้วนะครับ
วัดพระแก้ว
ครับผม
วัดพระแก้วเดียวกับที่เหนือแล้วก็ที่ประดิษฐานที่กรุงเทพไหมคะ
ก็ตามข้อสันนิษฐานนะครับจริงๆแล้วก็เสด็จพ่อรห้านะคาดว่านะครับองค์พระแก้วมรกตเราที่ประดิษฐานที่อยู่ในกรุงเทพนะเคยมาประดิษฐานอยู่ที่นี่
อ๋อค่ะ
แต่ยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดนะครับว่า ท่านมาไหมเสด็จพ่อรห้าท่านก็เลยให้เรียกที่นี่ครับว่าวัดพระแก้วตามสันนิษฐานไว้
อ๋อ
ครับแล้วส่วนซ้ายมือเนี่ยครับก็จะเป็นเจดีย์ช้างเผือกนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
ส่วนหันกลับไปนิดนึงนะครับจะเป็นพระสามองค์นะครับซึ่งเป็นที่สักการะบูชาของชาวจังหวัดกำแพงเพชรเลยครับมาก็ชอบมากราบไหว้ที่นี่นะครับ
อืม ค่ะพระ ใหญ่มาก ด้านหลังนี้น่าจะเป็นวิหารใหญ่ที่สุดในวัดเลยไหมคะพี่วัด
ใช่ครับมันจะเป็นกลุ่มกึ่งกลางนะครับเราจะมีพระพุทธรูปนอนตั้งแต่ปางสายยากปางสมาธิอะไรอยู่ตรงตรงกลางนี้นะครับ
ค่ะ อืม อันนี้คือลอดช้างเผือกค่ะ
ถูกต้องครับผม
นี่ก็เป็นสิริมงคลใช่ไหมคะท่านนายก
ก็มาวัดที่มีช้างเผือกอีกรอบนะครับจริงๆแล้วก็จะมาอยู่ประมาณสามสิบสองเชือกนะที่ล้อม
สามสิบสองเชือก
ครับหรือตัวนะครับถ้าสมัยโบราณเขาอาจจะเรียกเป็นตัวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็หลายคนหลายท่านอาจจะมาเคยมากำแพงนะครับก็จะดิ่งไปที่วัดช้างรอบวัดช้างล้อมนะครับแต่มันไม่ไม่ได้ไม่รู้ข้อมูลจริงๆเชิงลึกอะว่าเรามีช้างเผือกอยู่ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง
ค่ะ อืม
ซึ่งค่อนข้างสมบูรณ์
ค่ะ
นะครับ
โอ้ยนี่ถือเป็นไฮไลท์สำคัญของวัดนี้เลยนะคะ วัดพระแก้วของเมืองกำแพงเพชรก็คือต้องมาลอดช้าง
ถูกครับ ใช่
จากจุดนี้เดี๋ยวเราไปไหนต่อคะพี่วัด
เดี๋ยวทางเทศบาลเมืองก็จะพานั่งรถรางชมปริมณฑลของมรดกโลก
โอเคค่ะ ได้ชื่อว่าเมืองยูเนสโกต้องมีอะไรรอเราอยู่แน่นอนค่ะ ไปเลยค่ะ พี่วัดให้ความสำคัญเรื่องการท่องเที่ยวมากแค่ไหนคะ
ก็ค่อนข้างเน้นเลยนะครับเน้นเป็นเรื่องของนโยบายในการทำงานของแต่ละสมัยเลยนะครับว่าง่ายเราต้องการให้คนเข้ามาในกำแพงเพชรให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ตรงนี้คือจุดที่สมบูรณ์ที่สุดของกำแพง
อืม ค่ะ โอ้
โบราณของเรานะครับเป็นกำแพงเก่าเก่าเลยนะครับซึ่งไม่มีการซ่อมแซมอะไรนะเพียงแต่แค่อนุรักษ์ให้เขาอยู่คงสภาพไว้นะครับแล้วเป็นหินศิลาแลงซึ่งคนโบราณในอดีตนะครับคิดค้นออกมาเป็นจากการขุดแหล่งของที่เป็นหินศิลาแลงนะครับตัดมาเป็นก้อนๆเนี่ยแล้วมาตากมันจะแข็งแกร่งขึ้นมาโดนอากาศก็จะเป็นแหล่งชื่อที่มาของกำแพงเพชรเนี่ยนะครับแล้วหลังจากนี้เข้าชมอุทยานประวัติศาสตร์เสร็จแล้วเนี่ยเราจะพาไปชมเกาะกลางน้ำนะครับซึ่งในอดีตเมื่อก่อนเนี่ยจะมีหาดที่สวยงามซึ่งผมเคยตั้งว่าพัทยาสองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ พี่วัดคะ feel สบายมากเลยอะถ้าหลับตานี่นึกว่าอยู่ริมทะเลเลยนะคะเนี่ย
ครับ location ที่สวยๆงามๆอย่างเงี้ยอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วนะครับว่าเราได้ส่งเสริมให้กับพี่น้องชุมชนด้วยนะครับหมอนวดแผนไทยที่นวดฝ่าเท้าตรงนี้เนี่ยจะเป็นทีมงานของสังกัดเทศบาลแทบทั้งนั้นเลยนะครับ
โอ้ คือพี่ๆนี่ก็คือเรียนนวดจากเทศบาลด้วยไหม่คะโอ้ยเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพนะคะ
ใช
เป็นยังไงบ้างคะแม่
โอเคค่ะ ดีค่ะ มีลูกค้าดีทุกวันค่ะ เราก็มีร้านนวดของตัวเองอยู่ที่บ้าน พอช่วงตกเย็นปุ๊บเราก็ได้มาลงจริงๆได้มาได้บรรยากาศดีๆ
อืม
ลูกค้าก็ได้วิวด้วยจ้ะ
เดือนหนึ่งเราได้เอ่อรายได้จากตรงนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
เฉลี่ยแล้วก็ตกวันละห้าร้อยอะจ้ะ
วันละห้าร้อย
จ้ะ
ด้านตรงข้ามที่เรานวดกันอยู่เนี่ยก็เห็นเป็นสวนสุขภาพด้วยค่ะใช่ไหมคะ
ถูกครับทั้งเส้นนี้เลยครับที่เราจะทำเป็นเมืองสุขภาพที่ชัดเจนมากนะครับเราก็จะปรับปรุงตรงนี้ที่มีลู่วิ่งทางยางธรรมชาติคล้ายๆด้านล่างเราปรับปรุงย่านนี้ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อเป็นแหล่ง
อืมค่ะ อ๋อ
ในการออกกำลังกายนะครับแล้วเรามีสวนน้ำสำหรับเด็กนะครับป้องกันการตกน้ำของเด็กเนี่ยเราโรงเรียนในสังกัดเทศบาลก็จะมีการฝึกสอนด้วยนะครับแล้วก็จะมีชุด
ค่ะ
แอโรบิกอะไรต่างๆที่เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะมาออกกำลังกายในช่วงเย็น
หลังจากที่เราไปเที่ยวเรียบร้อยแล้วพี่วัดก็พาทิพย์มาที่ห้องนี้เลยนี่มองเห็นเมืองกำแพงเพชรทั่วเมืองเลยใช่ไหมคะ
ถูกครับถูกครับ
อันนี้มีกล้องวงจรปิดทั้งหมดกี่ตัวคะ
ตอนนี้ปริมาณที่ติดตั้งแล้วอยู่ประมาณสองร้อยกว่าตัวครับ
สองร้อยกว่าตัว
ครับแล้วในอนาคตเนี่ยก็จะเพิ่มอยู่ที่เป้าหมายก็อยู่ประมาณเกือบสี่ร้อยตัว
พื้นที่เรามีประมาณกี่ตารางกิโลเมตรคะ
พื้นที่ของเทศบาลเมืองกำแพงเพชรของเรามี สิบสี่จุดเก้า ตารางกิโลเมตร ยี่สิบเจ็ด ชุมชนครับ
ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ชุมชนก็แสดงว่าพี่วัดก็ให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยของเมืองเป็นอันดับต้นๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกครับถูกต้องเลยครับแล้วก็เทศบาลเมืองกำแพงเพชรของเราเนี่ยพยายามปรับปรุงเรื่องของแสงสว่างนะครับให้สว่างไสวทั่วกลางคืนเลยเพราะว่าเราติดตั้งหลอด แอล อี ดี นะครับตามตอกซอกซอยทุกซอยคือนโยบายที่เราจะเป็นเมืองแห่งแสงสว่าง
เรื่องของคนในชุมชนค่ะพี่วัดพี่วัดให้ความสำคัญกับคนเพศไหนวัยไหนเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
โดยเฉพาะถ้าผู้สูงอายุเนี่ยทางเทศบาลเมืองของเราเนี่ยให้การดูแลในเรื่องของการตรวจสุขภาพแล้วก็มีโรงเรียนผู้สูงอายุในนั้นซึ่งจัดกิจกรรมต่างๆให้ครบวงจรครับแล้วก็ส่วนอุปกรณ์ต่างๆจะเข้าไปดูแลไป support ทั้งหมดเราจะดูแลหมดเลย
ค่ะ พี่วัดมีการสนับสนุนเรื่องการศึกษายังไงบ้างคะ
ผมเห็นอาคารเก่าของเทศบาลเมืองกำแพงเพชรอาคารว่างอยู่ผมก็เคยมีความคิดว่าเฮ้ยเราเปิดโรงเรียนอาชีวะดีกว่าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับทางเทศบาลเมืองกำแพงเพชรของเราเนี่ยเปิดโรงเรียนมัธยมแล้วก็เรามีโรงพยาบาลชุมชนของเทศบาลเลยผมก็เลยคิดโครงการต่อยอดไปในเรื่องของการศึกษาเนี่ยเราทำไมจะไม่ปลุกปั้นเด็กเหล่านี้เข้าไปเป็นนักศึกษาทางการแพทย์ในอนาคตต่อไปตอนนี้ก็ทำโครงการช้างเผือกหานักเรียนที่ค่อนข้างด้อยโอกาสในเรื่องของทุนทรัพย์สนับสนุนในเรื่องของทุนการศึกษาให้เขาต่อยอดขึ้นไปเรียนในสายที่เราต้องการแล้วเราก็ถ้าเกิดเขาผ่านเขาจบมาได้เราก็จะบรรจุเขาอยู่ในโรงพยาบาลของเทศบาลเมืองกำแพงเพชร้
ค่ะ อืม ค่ะ โอ ย พี่วัดมีแนวคิดในการพัฒนาเมืองยังไงบ้างคะ
ก็แนวคิดพัฒนาเมืองจริงๆนะครับที่ผมอยากเน้นเลยนะครับจริงๆเนี่ยจะเป็นเมืองลักษณะเมืองอยู่ดี คนมีสุขสิ่งแวดล้อมยั่งยืนนะครับจะเป็นสโลแกนที่ผมพยายามหาเสียงอยู่กับพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปครับ
สุดท้ายนี้ค่ะ เวลาใกล้จะหมดแล้วอยากให้พี่วัดเชิญชวนผู้ที่ชมอยู่ตอนนี้ให้มาเที่ยวเมืองกำแพงนิดนึงค่ะ
กำแพงเพชรไม่ใช่เมืองรองนะครับเทศบาลเมืองกำแพงเพชรของเราเนี่ยพยายามปรับปรุงพัฒนาอย่างสุดความสามารถนะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่างเรียนให้ทราบแล้วเรามีสวนสาธารณะที่สวยงามมีแม่น้ำที่น่าพักผ่อนแล้วคุณจะเจออะไรดีกว่าที่คุณคิด
พี่วัดการันตีแล้ว ทั้งของกิน ทั้งที่พัก ทั้งที่ท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์จริงๆค่ะ เมืองกำแพงเพชรน่าเที่ยว แล้วก็ไม่ใช่เมืองรองอีกต่อไป อยากให้คุณผู้ชมได้ลองมาสัมผัสด้วยตัวคุณผู้ชมเองค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่วัดมากๆเลยนะคะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ที่พาพวกเราชาว Talk of the Town ทุกคน เที่ยวชมเมืองกำแพงเพชรกันอย่างอิ่มหนำสำราญเลยค่ะ วันนี้ Talk of the Town หมดเวลาลงแล้วค่ะ ทิพย์แล้วก็พี่วัดต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า จะไปเช็คอินที่เทศบาลไหนห้ามพลาดเลยค่ะ วันนี้ลาแล้ว สวัสดีค่ะ
Talk of the Town ขอบคุณด้วยนะครับ สมาคมเทศบาลนครและเมืองนะฮะที่พาเราไปท่องเที่ยวทั่วประเทศเลยนะฮะนี่ก็พาไปเที่ยวที่กำแพงเพชรนะครับ สัปดาห์หน้าครับ จะพาล่องใต้ไปที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะครับ